สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่นครพนมนะคะ มาหอดแล้วหอดนครพนมแล้ว
อ้วนอ้วนสิ
ฮะ
เอาข้าวต้มให้กินว่ะ
คุณ
หอดแล้วเหรอบ่
ยูทูบเบอร์
สวัสดีค่ะ
ปาดขาตั้งโทรศัพท์เพิ่นนะ
มีฮอดขาตั้งกล้องยูทูบเบอร์อะ
อืมใส่ผ้าชมดู มาหอดแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งปาดแหม่มันบ่ตายเสือต้นอันนี้เจ้านะ
เอา บ่ตายแล้วมันเสาเลยเหี่ยวเสาเลย
แตกหน่อไม้เห็นบ่น่ะ
เฮ้ยดีตัวมันยังขึ้นได้ส่ำนี้นะ
เออ แตกนอนอนอมันหลายอยู่
ไปเบิ่งหัวไม้กันน่ะ
อืม
ส้มยางมันมีแต่ดินส้มอย่างมัน
มาเบิ่งหัว
โอ้ย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เฮ็ดอันแล้วแล้วนะยังบ่ได้กลับมาเบิ่ง
เออ
จ้าบ่เมื่อจังใดเดี๋ยวนี้
เขาก็มาฮอดเนาะ
ก็มาฮอดนี่
FC ค่ะ FC อยู่หัว FC
ก็จะให้เมื่อไว้แท้
บอนสิไปเอาข้าวต้มมาสู้กิน
พาอยู่
FC สอง F คุณนะ
อืมเอาเขาคือเฮ็ดเบี้ยวเรื่องเสียงยังสิสะแหมเขา
มันก็ตามพื้นนี่แหละตาม
อ๋อ ลบอันนี้บ่ลบปลาปลานี่ อันนี้บ่ที่มันแตกนะ
บออยู่กับอยู่แก่นะ
เขาคือลบมาหลายแท้ต้องมานี่ อันนี้มันหักนาเข้ามาจังซี่
ก็ ก็ลบเข้ามานี่ดิให้มันซึ้งของประตุนนี่ดิ
โอ้ให้มันเสมอกันเนาะ
ประตุนเฮ็ดก่อนเออแล้วเราเอาออกมาพี่มันสิเด้งออกมา
อ่าโอ้เข้าใจ เออว่าซั่นเนี่ยสะเอาอันลักอันนี้มาแต่หึงนี่ <laughs> ไปกดไปคุดออกมาแต่ใส่
ลักหมด
แล้วแล้วกันนั้นก็อยู่นั่นแหละ
แตะเก่ามันอยู่ใสคือได้คุดขึ้นมาไว้นี่แล้ว
บัดเฮาเฮ็ดหัวเฮาก็สิได้
ฮะ
เฮาก็สิได้ต่อสับตัวนี้ขึ้นไปเลย
อืม อืม
หัวของเฮามัน
มันคือบ่แนบกัน
เขาก็เฮ็ดได้ซำนี้แหละ
อืมเออ มาพี่น้องพามาเบิ่ง
ครับ
กระติบเข้าบ่ได้อันนี้นะ
แม่นี่ ลงวัดมื้ออื่น
จากติบเข้าเลย ปาด
เมื่อย่าลืมอยู่
เรียบเนียนคักเนาะ
เมื่อแม่หานาแล้วนะรถพักบุงรถความมันงาม
ฮะ ว่าน
เมื่อวานนี้เก็บกำบักไงนี่กี่กระตำบัก
ไม่สะอ่อนผักบุง
เออ
เอออ่อนมื้อนี้คือบ่ได้กินตำบักหุ่งนะ
ผักบุงเพิ่น พี่
แข็งแรงดี
เออ เขาเทคานให้พร้อมเด้บ่บ่ได้อัน
เอา เอาขี้ดินแดง
บ่ได้อันนั้นเซฟบ็อกซื่อๆใด
ขี้ดินแดงให้ป้าตุนตั้งหลาย
ว่า
ข้าข้านบนข้านล่าง
โอ้ยขี้ดินแดงเพิ่นเพิ่นนะแม่งเขาประตูตั้งหลายมันนี่หัวก็ได้แล้วแล้วอันนี้หยังอันนี้มันมันเศษบอกบอกมันเศษบอกเพิ่นเพิ่นก็เลยอัน
แม่น
ทราบให้มองนี้ตีเทให้ตั้งหากบอก
เกินอันนั้น
แม่นก่ออิฐบ่นี่
เราก็ใส่อันนั้นธรรมดานี่แหละ
อืม
ใส่ใส่เหล็กใส่ไม้นะ
นี่มันนับสองมาสองมาจั่งซี้บ่บัดนี้บล็อกเพิ่นมันสุดอยู่นี้
มันก็เลยเสร็จ
มันก็เลยเฮ็ดใจตื้มให้
ข้างนั้นก็เศษแต่ว่าเพิ่นบ่คิดเงินเพิ่นเอาซ้ำเก่านี่
บ่ โอ้
ข้างหลังเป็นสองชั้น
เออข้างหลังมันสองชั้นนี่อันนี้เราสิได้ปรับเราสิได้เกรดลงใหม่บ่แม่ผู้ใดมาควัดหูใส่ ผู้ใดมาควัดหูใส่อยู่นี้แล้วดินมันอันนั้นโล่งบ่แม้คำว่าปลูกอันค่าใช่แต่หึง
เกิดเองมันเกิดเองมันมีอยู่
อันนี้กะนั้นได้นี่ อันนี้ก็จักผู้ใดมาควัดหูนี่
ป้าของ
อ่าอันนี้นั่นเอาไว้เก็บพวกหม้อแหกแต่กระโปงอันพี่น้องหลายคนถามว่าคือบ่ม้างเล้าลง เอาไว้เก็บของอยู่ก็เลยยังบ่ม้าง
เบิ่งของแน่
อืมของหลาย สมบัติอันของเก่าเพิ่นอะไรไม้อันนี้เดี๋ยวเพิ่นจะไปเฮ็ดฟืนบ่เพื่อเผาถ่าน
เนาะ สิเอาไปเฮ็ดลักหัวอยู่โคก
โอ้ย
เก็บเฮ็ดลักดีหัว
โอ้ยเฮ็ดคักตัวนี้
คักเด้เสาหน้าสิบสอง
อืม สองนาทีสองโอ้ยแดดมาแล้ว
สิบสองนิ้ว
นี่ละมื้อนี้ก็นัดมื้อนี้นัดกันกับอันบริษัทรับเหมาสร้างบ้านมาคุยกันเรื่อง
กับสามชั่วโมง
เรื่องสิเฮ็ดสัญญาเรื่องสิสร้างออกมาแบบใดแบบใด เอาแบบบ้านมาให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นประเมินราคาจั่งซี้แหมฮะดินก็แน่น
แดดแดด
ดินก็แน่นไว้อยู่เด้เนาะมันฝนตกมันก็
เพราะว่าเขาต้องเอาใส่ห้องอยู่แล้วเขาบ่ต้องปรับใหม่ดอกมันโอ้
หยอบลง อืม
มันเป็นลูกรังอยู่แล้ว
อืม
ใช่
อันนี้ก็ต่อไฟมาไว้ให้นั้นนี่นี่มันก็ภาพปานนี้ละใส่โกผักหวานแม่นะ
เด็ดใบมันละมื้อนี้
หวาน
มันหนักโพด
อืม
เนี่ยแพงๆนี่
พี่น้องเบิ่งโกผักหวาน
เนี่ยเด็ดขึ้นไป
เมื่อเด็ดตีนขาดก็บ่ให้เขาเอาออกได้
พัน
อืม
พันดีเด้อ
อื
ผักหวานบ้านตัวนี้
ม
ผักหวานโคกผักหวานผู้
อ่อน
ผักหวานบ้านบ่แม่นผักหวานป่า
โอ้ยอมเป็นเสียงโอ้
โอ้นี่
เฮ็ดแห้งเลย
แต่แล้วแต่แล้ว
นี่เพื่อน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 
แต่แล้ว
ต่อยก็บ่ได้
บ่ได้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 
หินเพิ่นเหลือเพิ่นบอกไปจอยติโอ้มีหินสีแดงพร้อม
พลอย
ตะกี้น่ะไปหาเก็บเห็ดอยู่โคกเนาะแม่เนาะไปน้ำห้วยน่ะแน่งก็ไปหาเก็บหินใสแหมหินนั่งสินี่ใสๆอืมน้ำตกอยู่เทิงโคกเทิงภู
น้ำตก ทุกคนต้องมีได้น้ำตกอย่างนี้
อืม ว่ามาเศร้าโฮมก็ดอก
เรียบร้อยรวมทั้งเบิด
ว่า
เป็น
แม่
เบิ่ง
จักบอก
เบ็ดเสร็จทั้งเบิดเฮาเบิดจักบาท
ข้างดูเบิ่งยังข้างนะข้างกำแพงข้างนอกนะ
เฮาเบิดจักบาทนี่
กำแพงข้างนอกนะไปเบิ่งดู
อันนี้นะมันป่าป่าเฮามันบ่นี่นะ
เออ
ปลาปลาเฮานี่แหละ
มิเตอร์เฮา
แล้วก็จะย้ายเข้าไว้ข้างใน
เออ
คายังไม่คา
ฮะมันขายยังนี่เด้มองมันเดิน
นั่นแก้ยังสนะ
มองมันแตกนะ
ว่าตอนนี้ต้องสลบเออ
อืม ต้องอันนี้เขามาทั้งที
นี่เดี๋ยวมองหักมุมก็ได้คือ
หักมุม
อืม
คือมองหักมุม
เฮ็ดดีดีเนาะ
โอ้
ในนี่แหละมันหัวอันนี้มันแตกเอาซับ
มองไม่นี่บอกเด้ราคาแพง
เรียบร้อย
บัดนี้เห็นเฮือนแล้วแล้วจังเสียนั้น
โอ้กูเลนไว้ก็
จั่งสิใส่ละแนงเบิ่ง
บ่แม่นอันนี้บ่
ถือโทรศัพท์มานำบ่
จอบ บ่ถือมาอยู่ จอบอันนั้นแม่จอบเอ
สิแม่นแล้วนี่
นั่น
ฮ้อน
เออ
แม่นบ่ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับผมสวัสดีครับผม
เอ่อเข้ามาจอดนี้ก็ได้ค่ะ ระวัง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ยบัก
พี่น้องเพิ่นเพิ่นหยอกมาแล้วมาแล้วเออ
อ้าวตัวมันคือเห็นอยู่หู
มาถึงแล้วนะครับ ช่าง
งานเราให้ตากแดดเลย
วิศวกร
จริง ๆแล้วอันเพิ่นนั่นสิไปอันเปิดเป็นเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่น่ะเพิ่นก็เลยเจียดเวลามาให้
รับเหมา เปิดโรงแรม
บ่แม่นวางแต่มื้อนี้
ต้องเอาน้ำเย็นเพื่อประตูมาให้เพิ่น
เออ
ไหนสรุปยอด
แม่เมื่อเท่าใดเฮ็ดหัวเฮาน่ะ
ตู้ยอดนะ
ทำรั้วเท่าไหร่ทำรั้ว
50,000บ่
ห้าหมื่นเจ็ดห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย
อันนี้รวมดินนำบ่
ฮะ
รวมถมดินนำบ่
ดินบ่ได้รวม
บัวแล้ว
บ่
ดินนะหมื่น
สิบหารถ
หมื่นเท่าใดเกาะ
หมื่นนิดๆนี่แหละ
อ๋อ
รถละเจ็ดร้อย
เออ
แล้วก็ค่าดันอีกพันหนึ่ง
นี่
นี่ล่ะบ่ฮอดแสนเพราะว่าที่เฮามันบ่ใหญ่
เกือบแสนแล้ว
เออ
อืม
แต่กำแพงนะมันต้องหอดแหละ
เดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว
เพื่อเขาเฮ็ดทางเทิงอีก
เออ
ใส่เหล็กใส่หยัง
อันนี้เฉพาะคอนกรีตยังยังบ่ได้ยังบ่ได้รวมอันระแนง
อืม แม่นถ้าเฮ็ด
เออ
สูงถึง
นั่นล่ะ เอาพี่น้องรอติดตามเฮือนต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อยก่อนค่ะ
มาแล้ว